GALA นะครับถ้าเกิดรักษา เขาเรียกว่าตลาดเนี่ย เป็นเชิงบวกได้เนี่ย GALA นะครับจะแตะเกียร์ที่ 0.6 ดอลลาร์ทันที เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับเนื่องจาก GALA วันนี้นะครับก็ ติดลบแล้ว นะครับเนื่องจากว่าตอนที่ช่วงที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ย Bitcoin นะครับอยู่ในกระแสลบ นะครับอยู่ในกระแสลบ นะครับ แล้วก็เหรียญใหญ่ๆอยู่ในกระแสลบก็เลยลากเหรียญเล็กๆลงไป แต่ผมเชื่อว่าในขณะนี้นะครับเป็นแค่เรื่องของการปรับฐานอีกรอบหนึ่ง นะครับเนื่องจากผมดูแล้วว่า ตลาดโดยรวมใหญ่ๆเนี่ยอย่าง Bitcoin Ethereum เนี่ย Ethereum ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองให้ไปถึง 3,400 ได้ นะครับ Bitcoin ไม่สามารถที่จะ ถีบตัวเองไปถึง 45,000 ได้นะครับวันนี้รู้สึกจะมีการขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและพอขึ้นมา 45,000 เมื่อไหร่ ตกทุกทีน่าจะไม่มีคนช้อนขึ้นไป ฉะนั้นตอนนี้นะครับพวกบรรดานักลงทุนระดับใหญ่เขาคง พยายามที่จะเทขายเพื่อจะช้อนซื้อขึ้นไปใหม่นั่นเอง ดังนั้นตอนนี้นะครับเราต้องมาให้ความหวังกับเหรียญเกมแล้วล่ะนะครับเนื่องจากเหรียญเกมเนี่ยถ้าเกิดรักษาศักยภาพเชิงบวกต่อไปได้นะในอีก 2-3 วันข้างหน้าเนี่ย ราคาของ GALA เนี่ยน่าจะแตะที่ 0.6 ดอลลาร์ได้นะครับฉะนั้น ถ้าพูดอย่างต่อเนื่องนะครับก็ตอนนี้ GALA มีสิทธิ์นะครับที่จะ เพิ่มขึ้นถึง 80% นะครับใน 7 วันที่ผ่านมาก็ 7 วันมีการเพิ่มขึ้นถึง 80% นะครับ ฉะนั้นตัวของ GALA นี้มีจุดเด่นนะครับก็คือ GameFi ที่เชื่อมกับ NFT นั่นเองนะครับฉะนั้นมูลค่าการตลาดของ GALA ตอนนี้อยู่ที่ 3,000 ล้านดอลลาร์นะครับและภายใน 24 ชั่วโมงนะครับก็มีการซื้อขายไอ Coin Market Cap เนี่ยอยู่ที่ 1.7 พันล้านดอลลาร์นะครับฉะนั้นตอนนี้นะครับ GALA ก็ยังครองตำแหน่งใน CoinGecko นะครับที่ อันดับต้นๆเลยนะครับที่ 60 นะครับฉะนั้นนักลงทุนทั่วโลกต่างจับจ้องในเหรียญ GALA เป็นอย่างมากเลยงั้นเมื่อเรามาดูเรื่องของทางเทคนิคนะครับ GALA ขนาดนี้ ก็ยังดูเหมือนว่าจะขึ้นไปต่อได้ นะครับเพราะว่าผมยังไม่ฟันธงนะว่าเหรียญใหญ่เนี่ยลงจริงๆนะครับดังนั้น GALA ไปต่อได้และดูจากการถีบตัวของ GALA เนี่ย จากที่ราคา 0.18 ดอลลาร์ขึ้นไป 0.35 ดอลลาร์นะครับเป็นการเคลื่อนไหวในลักษณะจะกลับเข้าไปแนวตลาดกระทิงนะครับฉะนั้นการพิสูจน์แนวต้านของ GALA ในครั้งนี้นะครับคือ 0.44 ดอลลาร์และ GALA จะมีสิทธิ์เดินไปต่อได้นะครับและพอ 44 ก็จะไป 0.54 ได้นะครับจากนั้น GALA ก็เป็นอีกเหรียญหนึ่งไม่สามารถมองข้ามได้ว่ามันจะสามารถไปถึง1ดอลลาร์ได้ นะครับ ฉะนั้นเรื่องของตลาดกระทิงตอนนี้ยากหน่อยนะครับแต่ผมเชื่อว่า GALA ทำได้ นะครับเพราะว่าถ้า แนวโน้มการตลาดกลับมาสีเขียวอีกครั้งพวกเหรียญเล็กๆก็จะกลับมาสีเขียวอีกครั้งเหมือนกันนะครับเพราะตอนนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและผมก็หวังว่า GALA เนี่ยมันจะ go to the moon อย่างแน่นอนนะครับลุ้นนะครับให้ทะลุ 0.8 0.9 ไปได้ผมแฮปปี้มากๆและรอบนี้เป็นไปได้ว่าจะทำได้นะครับเพราะว่าเราต้อง มุ่งสู่ตลาดกระทิงให้เร็วที่สุดนะครับและผมเชื่อว่าตลาดกระทิงเนี่ย ในรอบนี้จะอยู่กับเราเพียงแป๊บเดียวเท่านั้นเนื่องจากว่ามีเรื่องของการปรับอัตราดอกเบี้ยอีกนะครับแล้วเรื่องของสงครามนะครับผมเชื่อว่าเรื่องของ เขาเรียกว่าฟองสบู่เนี่ยในรอบนี้จะเร็วอย่างมากเลย ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ GALA สามารถที่จะ ไปทะลุแนวต้านที่ 0.6 ดอลลาร์ได้หรือเปล่าถ้าได้กด1นะครับไม่ได้กด2แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับเราก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะที่ติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเรามี ช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ LINE กลุ่ม LINE กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community เรามีกลุ่ม GALA ด้วยลองทักเข้ามาแล้วกันนะครับเพราะใน LINE กลุ่มเนี่ยมันก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับเดี๋ยว เรามีสปอนเซอร์ตัวหนึ่งชื่อ Penguin นะครับเป็นแอปพลิเคชันใครอยากเข้าไปดูวิดีโอเนี่ยมันจะมีแพลตฟอร์มนะครับที่เข้าไปดูวิดีโอและคุณสามารถที่จะสร้างรายได้ในนั้นและเมื่อคุณสามารถสร้างรายได้ก็จะได้เป็นเหรียญ Penguin Stock มาเหรียญ Penguin Stock นะครับจดทะเบียนใน Binance ถ้าเกิดคุณอยากหารายได้เสริมคุณสามารถเข้าไปโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้เลยทักไปที่เพจแล้วกันถ้าเกิดอยากที่จะลองหารายได้ทางนี้นะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันนะครับและเราก็หวังว่าคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ GALA นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลา